วันนี้เปลี่ยนรางกระจกไฟฟ้านะคะ ข้างขวา เปลี่ยนกระจกใหม่ทั้งบานด้วยนะคะ ข้างขวาเช่นเดียวกัน แล้วก็มีเปลี่ยนยางรีดนำ้นอกไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหานะคะ กระจกโยกให้ตัวได้เยอะ รางกระจกสึกนะคะ หรือยางรีดนำ้นอกขาด อยากจะเข้ามาใช้บริการ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรนัดหมายหรือโทรสอบถามได้เลยนะคะสำหรับงานที่ร้านเป็นงานตรงรุ่นนะคะ ยางรีดนำ้นอกเป็นงานของแท้มี อย่างเดียวนะคะ ก็คืองานของแท้ที่ร้านเอาไว้จำหน่ายพร้อมติดตั้ง หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจที่อยากจะสั่งซื้อไปติดตั้งเองก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0836088787 0860862877 ช่างวิเชียร Jiro auto part ค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง 2 ส่วนขยายนะคะ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ซอย 9 พุทธมณฑลสาย 3 ค่ะ โทรนัดหมายหรือโทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะ สั่งซื้อไปติดตั้งเองก็ได้ค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ